นี่คือรถไฮบริดที่คุ้มค่าที่สุดณชั่วโมงนี้ เปิดราคามาเรียกว่าตลาดแตกกันเลยทีเดียว ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่นท็อป ออปชั่นครบ ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาพร้อมกับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ป๊าด ขับขี่สนุกประหยัดน้ำมัน ให้ความคล่องตัว เหมาะกับการขับรถในเมือง ขับขี่ทางไกลก็สนุก เอ็ม จี สาม Hybrid Plus มีให้คุณเลือกถึง หก สีในรุ่น X เรามีรถพร้อมส่งมอบ จองวันนี้สัญญาผ่านรับรถทันทีไม่ต้องรอ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โค้งสุดท้ายกับราคาพิเศษแบบนี้ รีบๆตัดสินใจนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับฟรีได้ที่ เอ็ม จี ชัยภูมินะคะ